ในปี 1990 ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ของเธอเพียงไม่กี่ก้าวพร้อมกับสุนัขของเธอ อยู่ๆก็มีชายสองคนเข้ามาจู่โจมเธอโดยใช้ปืนจ่อไปที่เธอ และใช้ปืนทุบตีเธอจนหมดสติ ในระหว่างนั้นพวกเขาลากเธอไปที่รถของพวกเขาที่อยู่ใกล้ๆ เมื่อเธอฟื้นขึ้น พวกเขาบังคับให้เธอใช้ทั้งปากและมือ ทำในสิ่งที่เป็นเหมือนฝันร้ายของเธออย่างมาก ในระหว่างนั้นเอง เธอทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน และนึกถึงอุบายขึ้นได้ว่า เธอนั้นมีลูกแล้ว และไม่ใช่สาวโสดเนื้อหอมแต่อย่างใด โดยหยิบรูปเด็กที่เป็นรูปของลูกเพื่อนเธอให้ดู ทำให้ชายฉกรรจ์พวกนั้นเชื่อว่าเธอเป็นคุณแม่มือใหม่ ทำให้พวกเขาเลือกที่จะปล่อยเธอไป แต่เธอนั้นไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ เนื่องจากดวงตาและใบหน้าของเธอได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก ในระหว่างที่พวกเขาเลือกที่จะปล่อยเธอไป ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า ที่เขาปล่อยเธอไปเพราะเป็นวันคริสต์มาส และเป็นวันที่เธอนั้นโชคดี เธอนั้นวิ่งเปลือยกาย มีเพียงเสื้อแจ็คเก็ตเท่านั้นที่โยนใส่ตัวเธอ ก่อนที่ครอบครัวหนึ่งจะพบกับเธอเข้า และรีบเข้าช่วยเหลือเธอพร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเธอถูกนำส่งโรงพยาบาล แพทย์พบว่า ขากรรไกรของเธอนั้นหลุดบางส่วน ไหล่หลุด หูตึงอย่างรุนแรงจากการได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ พร้อมกับมีฟันโยกหลายซี่ และเธอเองก็ยังคงเป็นห่วงน้องหมาของเธอ ที่วิ่งหายไประหว่างทาง โชคดีที่มีคนพบกับน้องหมาของเธอ และนำตัวมันกลับมาได้อย่างปลอดภัย แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่สามารถหาตัวคนร้าย ผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ เวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า จนเธอถอดใจกับการหาคนกระทำผิด แต่ฟ้าย่อมรู้ทุกอย่าง และในวันหนึ่งจะต้องมีคนมารับผิดชอบกับสิ่งที่กระทำ อาชญากรหนึ่งในนั้นก็คือ โจเซฟ ฮยองมินซอน เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายน 1970 เขาเกิดที่เมืองกวางจู ประเทศเกาหลีใต้ เขาย้ายไปยังสหรัฐอเมริกาตั้งแต่อายุยังน้อย และเริ่มทำอาชีพเปิดตัวในศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ในช่วงต้นปี 1994 เขาต่อสู้กับคีแฮกนี่ แมตช์นี้มันกลายเป็นแมตช์เปิดตัวและเป็นตำนานของเขา ด้วยเหตุผลมากมาย ซอนจัดการล้มแฮกนี่ในระหว่างการต่อสู้ แต่แฮกนี่ตอบโต้โดยการต่อยไปบริเวณหน้าขาของเขา ซึ่งใกล้ๆกับเป้าของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเป็นท่าที่ถูกต้องตามกติกาในเวลานั้น มันทำให้ซอนเจ็บเป็นอย่างมาก และพ่ายแพ้ไปตั้งแต่ยกแรก มันกลายเป็นแมตช์ที่เป็นเหมือนเสียงหัวเราะเยาะเย้ยจากการแข่งขัน ผลจากการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับ MMA และหันเหเข้าไปต่อสู้แบบคิกบ็อกซิ่ง แมตช์ต่อไปเป็นแมตช์ที่เขาต่อสู้กับชาวญี่ปุ่น นาบาวากิโคคุดะ แม้ว่าจะไม่มีการต่อยที่บริเวณเป้าแล้ว แต่เขาก็ยังพ่ายแพ้ตั้งแต่ยกแรกเช่นเดียวกับการต่อสู้ MMA หลังจากแมตช์นี้ ซอนก็หยุดจากกิจกรรมการต่อสู้เป็นเวลาหลายปี ยาวนานถึง 5 ปีเลยทีเดียว และกลับมาสู่สังเวียนอีกครั้งในปี 2002 เดือนกุมภาพันธ์ สำหรับการชกครั้งนี้เป็นการชกแบบ MMA กับยูซุซุกิ อิมามุระ ที่ทำให้เขาก็ยังคงแพ้ในยกแรกเช่นเดียวกัน ต่อมาเขาได้ชกกับมาเรร่านักสู้ MMA จากชาวบราซิล แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เขาถูกชกไปที่ใบหน้าจนเลือดกำเดาไหล และซอนก็กลัวว่าหน้าของเขาจะเสียโฉม ไม่กล้าสู้ต่อจึงขอยอมแพ้ในแมตช์นี้ไปอีกเช่นเคย และแมตช์สุดท้ายของเขาก็ต่อสู้กับจูเกะ นากาจิมะในโตเกียว เป็นอีกครั้งที่เขาก็พ่ายแพ้ไปในเวลาไม่ถึง1นาที ในความจริงแบบนี้ก็กลายเป็นเหมือนว่าทำให้เขาเลิกเล่น MMA ไปเลย ซึ่งในสถิติของเขาก็คือชนะ 0 แพ้ 4 ครั้ง และในความจริง เขาไม่เคยอยู่ต่อสู้ได้นานเกิน 3 นาทีเลยด้วยซ้ำ แม้เขาจะมีร่างกายที่ใหญ่โต แต่อาชีพนักต่อสู้คงไม่ใช่อาชีพที่เขาควรไปต่อแน่ ซอนจึงหันหัวเรือเปลี่ยนฝั่งมาเป็นนักแสดงแทนบ้าง ด้วยความที่ตัวใหญ่และมีใบหน้าแบบพวกมาเฟียเกาหลีทำให้เขาได้รับเลือกให้แสดงหนัง โดยปรากฏตัวในซีรีส์เรื่อง Seasonable Debt ซึ่งเขาเล่นเป็นมิสเตอร์ลี Joe son และเปิดตัวในวงการภาพยนตร์ครั้งแรกในเรื่อง Joshua Tree ปี 1993 ร่วมกับดอฟ ลันแกรน เขามีบทบาทส่วนมากเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์ อย่างเรื่อง Shoot Fighter Fight to the Death และยังรับบทเป็นตัวร้ายหลักในภาคต่อที่มีชื่อว่า Shoot Fighter 2 อีกด้วย และภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากที่สุดของเขาอีกเรื่องหนึ่งอย่างเรื่อง Austin Power International Man of Mystery เป็นภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ยิ่งใหญ่กว่าภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ที่ซอนเคยแสดงมา แต่ในช่วงเวลานั้น บทบาทนี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยแม้แต่น้อย แต่ก็โดดเด่นกว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็คงไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน ทุกอย่างย่อมมีจุดสูงสุด และมีจุดที่ค่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆ ซอนเองพอถึงจุดหนึ่งก็ค่อยๆหาย ค่อยๆจางออกไปจากวงการเงียบๆ ไม่มีใครสนใจและไม่มีใครจ้างงานเขา จนกระทั่งในวันที่ 16 พฤษภาคม 2008 ซอนก็ถูกจับครั้งแรกในข้อหาถีบประตูรถของเพื่อนร่วมห้อง เขายอมรับผิดในข้อหาทำลายทรัพย์สิน และถูกตัดสินให้คุมประพฤติจำคุกทั้งสิ้น 60 วัน ตามข้อตกลงในการรับสารภาพ ซอนจะต้องให้ตัวอย่าง DNA แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย และซอนก็ต้องถูกปรับเพิ่มโทษมากขึ้นเป็น 90 วัน เนื่องจากไม่มารายงานตัวต่อการคุมประพฤติ และไม่ยอมแจ้งที่อยู่ปัจจุบันให้กับเจ้าหน้าที่ทราบ และเรื่องไม่คาดฝันของซอนก็มาถึง เมื่อในช่วงต้นเดือนตุลาปี 2008 ตัวอย่าง DNA ของเขาก็ไปถูกจับคู่กับคดีล่วงละเมิดทางเพศที่ยังไม่ปิดคดี ที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสปี 1990 ขณะที่ตอนนั้น เขารับการควบคุมตัวคุมประพฤติ อยู่ในสถานที่กักกันทีโอลาซีในวันที่ 7 ตุลาคม 2008 หลังจากการจับกุมซอน นักสืบก็เริ่มค้นหาผู้ร่วมกระทำความผิด นั่นก็คือซานติอาโก โลเปส เกตัน ถูกระบุตัวตนได้เมื่อภาพถ่ายของซอนถูกจับคู่กับภาพสเก็ต และนักสืบก็พบว่า DNA ของไกตันนั้นตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุเช่นเดียวกัน มันทำให้ซอนไม่รู้เรื่องว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น เขาถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ 5 ข้อหา ซึ่งจากข้อหาทั้งหมดนี้จะทำให้เขาต้องได้รับโทษจำคุกสูงสุดถึง 275 ปี หรือมันก็คือการจำคุกตลอดชีวิต แต่ด้วยเวลาที่เวลานั้นมันผ่านมานานถึง 18 ปีแล้วทำให้ในบางข้อหานั้นหมดอายุความไปแล้วทำให้ตอนนี้ซอนนั้นถูกตั้งข้อหาเพียงแค่2ข้อหาเพียงเท่านั้น ถึงอย่างไร เพียงแค่2ข้อหานี้ โทษของเขาก็ยังคงถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และเพื่อนผู้สมรู้ร่วมคิดของเขา ซานอาดิโก โลเปสเกตัน ก็ถูกตัดสินจำคุกเพียง 17 ปี 4 เดือน เพราะว่าเขารับสารภาพผิดในทุกๆข้อกล่าวหา ในระหว่างการรับโทษ ซอนก็ต้องเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อคดีที่เขาทำในวัยรุ่นมันเกิดปะทุปุแดงขึ้นมา มันทำให้วันที่ 10 ตุลาคมปี 2011 ในเวลา 17:25 น.อาคารผู้ต้องขังบีในเรือนจำ ซอนก็ได้เกิดพลั้งมือฆ่าเพื่อนร่วมห้องขัง ซึ่งถูกจำคุกเพียง 2 ปี อย่างไมเคิลเกรแฮม เราไม่ทราบว่าทั้งคู่นั้นเกิดมีปากเสียงอะไรกัน แต่ด้วยความที่ตัวของเขานั้นมันใหญ่เอามากๆ แถมก็ยังเคยเป็นนักกีฬาต่อสู้อีกด้วย มันทำให้ไมเคิลเกรแฮมถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่บนเตียงของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่หาสาเหตุของการเสียชีวิต ก็เกิดจากความรุนแรงจากการถูกกระแทก และทำให้เขานั้นต้องถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม จากเหตุการณ์ดังกล่าว มันทำให้เขามีความผิดในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา และต้องถูกจำคุกเพิ่มไปอีก 27 ปี แม้ว่าโทษจำคุกของเขาจะจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์นี้ก็เห็นได้ชัดว่าก่อนที่เขาจะถูกจับ ซอนนั้นมีอาชีพการงานทั้งนักต่อสู้บนสังเวียนเดือดและวงการภาพยนตร์ โดยคงคิดว่าตัวเองนั้นรอดจากการถูกจับไปแล้ว แต่สุดท้ายฟ้าก็คงยังมีตา ย่อมลงทัณฑ์ให้เขาต้องมาถูกจับเพราะคดีเล็กๆ จากการทำลายทรัพย์สินของเพื่อนห้องข้างๆ จนนำมาสู่การไขคดีที่ผ่านมานานกว่า 18 ปี ซึ่งทิ้งบาดแผลและความเจ็บปวดของเหยื่อที่ถูกกระทำมันยาวนานจนเธอและครอบครัวนั้นถอดใจ แต่สุดท้ายก็มาถึงวันที่เขาต้องได้รับโทษจากสิ่งที่เขาได้กระทำไว้
หากคุณผู้ชมชอบคลิปแนวเล่าเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ และจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแนวนี้อีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ